กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะโอ้ยส่งเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เยอะมากครับ
รู้เลยว่ามีปัญหากันหมดทุกคนนะคะอ้าวขออนุญาตเริ่มที่คำถามแรกเลยค่ะ
ครับ ครับ
ถามว่าบางวันค่ะคุณหมอดิฉันเนี่ยออกไปทำงานโดยไม่แน่ใจว่าต้องตากแดดหรือเปล่าบางครั้งดิฉันก็ทาโลชั่นละทาครีมกันแดดทับละไม่ทราบว่าถูกไหมหรือว่าดิฉันทากันแดดได้เลยไม่ต้องทาโลชั่นก่อนได้ไหม
อืม อืม
หลักการแล้วนะคะคือจริงๆให้ทากันแดดให้เป็นนิสัยอะค่ะ
โอ
ให้เป็นนิสัยเลยก็คือก่อนจะออกจากบ้านหรือว่าก่อนจะไปโดนแดดจัดๆเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงนะคะก็คือให้ทา
้ ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าบริเวณหน้าเนี่ยก็1ข้อเลย
ครับ
หนึ่งข้อนิ้ว
นะคะถ้าบริเวณคอก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกเท่านี้ที่ตัวนี้ก็ต้องเยอะเลยนะคะ
อืม ใช
ครับ
่
ใช่ค่ะทีนี้ถามว่าจะทาโลชั่นก่อนแล้วกันแดดหลัง
อืม
หรือว่าไม่ทาโลชั่นได้ไหม
จะยังไงหรือจะไม่ทาโลชั่นเลยก็ได้เหมือนกันแต่สมมติว่าถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะขาดความชุ่มชื้นแล้วต้องการที่จะดูแลทำนุบำรุงผิวก็ทาโลชั่นก่อนรอทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็ค่อยทา
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
กันแดดซ้ำ
เออจริงๆมันช่วงเวลาแป๊บเดียวนะทำให้เป็นนิสัยเถอะ
อืม
ใช
มดว่า
ครั่บ
เออแต่ว่าตอนกลางคืนไม่ต้องทากันแดดถูกไหม
ครับได้
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องแน่นอน
อ่าก่อนนอนเราก็ทาโลชั่นแล้วก็นอนไป่แค่นั้นเอง
ใช ใช่
ได้ครับมาคำถามต่อมาเลยครับคุณหมอครับดิฉันชอบใช้ใยบวบขัดผิวครับโอ๊ยยัง
นะคะ อืมอืมอืม
อืม
มีคนใช้อยู่เหรอตอนนี้นะครับ
ใย
มีเขา
มีเยอะนะ
บวบ
ขายอนละ10 บาท
ครับผมเธอบอกว่ามันเกลี้ยงเกลาดีแต่ใช้ไปนานๆเนี่ยผิวเริ่มถลอกเป็นแผลครับ
ค่ะ
อยากทราบว่าเราควรจะขัดผิวบ่อยแค่ไหนหรือมีที่ขัดผิวชนิดอื่นแนะนำหรือเปล่ากลัวผิวพังครับ
อืม
อันนี้เนี่ยแสดงว่าคือหมอก็ไม่เคยเห็นนะคะใยบวบขัดผิวแต่ว่ามันแสดงว่าคือจากอาการของท่านผู้นี้เนี่ยแสดงว่า
ครับครับ ครับ
เนื้อมันคงค่อนข้างหยาบนะคะพี่ตั้มเวลาที่ไปขัดแล้ว
อืม
ความหวังของการขัดผิวเนี่ยหลักการก็คือว่าจะทำให้ผิวชั้นหนังกำพร้าส่วนบนเนี่ยหรือชั้นขี้ไคลเนี่ยมันหลุด
ครับผม ครับ
ถ้ามันหลุดได้ดีเนี่ยมันก็จะมีการสร้างใหม่ขึ้นมาเป็นเซลล์ใหม่ที่
อืม
ครับ
เปล่งปลั่งแต่สมมติถ้ามันเยอะเกินไปมัน
ค่ะ
ไปขัดหนักไปเยอะไป
จะไม่ใช่แค่ชั้นบนเนี่ยหลุด
ครับ
<laughs> มันจะกลายเป็นลึกลงมาถึง
อืม
มันจะกลายเป็นถลอก
ไปทำให้เป็นแผลเลย่ล่ะเป็นตัวหลักเลย
ใช ใช่จะทำให้เป็นแผล
ครับ
เออ
จะทำให้ระคายเคืองเกินไปและในที่สุดก็เป็นผื่นผิวหนังอักเสบได้ติดเชื้อได้ด้วยถ้ามันถลอกเยอะจน
ครับ อืม ครับ
อ๋
เกินไปนะคะ
อื
อ
ม
ก็ควรจะเลือกอันที่มีเนื้อละเอียดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนผิวแห้งเนี่ยก็จะแนะนำว่าไม่ต้องขัดเลยหรือ
ครับ ครับ
อืม
นานๆครั้งเลย เดือนหน 2เดือนหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ อืมต้องระวัง
จริงๆเวลาเราอาบน้ำอะพี่ตั้มเราเอามือขัดก็ออกนะ
ใช่ใช่
ต้องแบบให้มันนิ่มๆหน่อยอะแล้วก็เอามือขัดขัดออก
ครับอาจจะเป็นตัวช่วยไงแต่ที่แน่ๆอืม
ใยบวบมันนี้ ใยบวบ มันจะเวลาซื้อมาใหม่ๆมันจะแข็งคุณหมอถ้าเขาซื้อแบบตาม
เออค่ะค่ะ
พี่มดเคยใช้เหรอ
หนูเคยใช้สิ
เหรอ <laughs> อ๋อนี่ครับ
มันเป็นอันอย่างนี้ มันเป็นอันยาวๆอย่างนี้แล้ว
ผู้มีประสบการณ์
เออ
มัน
ครับ
เออ
แข็งพี่ตั้มแล้วเขา
อ๋ออืม
เออ
ก็ขายแล้วเขาก็จะไปตัดกันคุณ
ค่ะ แต่
อืม
หมอ
เป็นชิ้นเล็กๆเห
ครับ
ตัดชิ้นเล็กๆเอามาขัดแต่คราวนี้ประเด็นคือตอนซื้อมาใหม่ๆอ่ะมันแข็งมากแข็งกว่าส
รออ๋อค่ะ
อืม
กอตไบรท์ล้างจานก็สะอาดอ่ะขัดกระทะก็สะอาด
โอ้โห เออ ครับ
มัน
อย่างนั้นนะถลอกไปถึงหนังแท้ได้
ใช่
แน่นอน
เดี๋ยวนี้เขาก็เลยกลายเป็นว่ามีขายในซูเปอร์มาร์เก็ต
เลยค่ะ
ครับ
คือเอามาทำให้มันแบบอยู่ใน
อ่า
packaging สวยงามนิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ
อื
ื
แต่เดา
ม
ม
ว่าท่านผู้เนี้ยคง
ใช้แรงไปก็ไม่ได้
คงยังใช้ก้านนั้นอยู่อ่ะคงยังใช้อันแข็งนั้นอยู่เออ
ครับ
ค่ะ
ต้องระมัดระวัง
มันก็อาจจะยากนิดนึงนะเออนะคะอ้าวคำถามข้อต่อมาค่ะทำไมบางวันเวลาผมอาบน้ำผมจะแสบผิวเป็นพิเศษ
ใช่ครับ บางวันสงสัยจัง
โดนของมั้งโดยเฉพาะ <laughs> หลังเล่นกีฬามาเหนื่อยๆฮะพอกลับมาอาบน้ำเนี่ยแสบผิวมากบางครั้งผิวกลายเป็นสีแดงเลยนะอย่างนี้ผิดปกติไหมครับแล้วผมควรจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร
อืมครับ
อย่างนี้เนี่ยก็แสดงว่าท่านผู้นี้เนี่ยมีปฏิกิริยาอักเสบของผิวหนังนะคะ
อ๋อเหรอ
เช่นอาจจะเป็นจากการโดนแดด หรือว่า
อืมโดนเหงื่อเกี่ยวไหมคะหมอ
อะไรก็แล้วแต่ มีความระคายเคืองบางอย่างล่ะ
ค่ะ
ที่ถูกกระตุ้นจากกิจวัตรประจำวันในบางวันของเขา
อ่า อ่
ครับ
นะคะ คือคนเราผิวปกติเราจะไม่แสบไม่คันหรอกนะคะ
า ค่ะ
มันจะต้องมีการอักเสบ มันจะต้องมีความระคายเคืองหรืออะไรบางอย่างแหละ
อ๋อ
ที่จะกระตุ้นให้มีอาการเช่นนั้นนะคะ
ค่ะ อ
เ
ครับ
ืม
พราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือให้เดาอะนะคะ บางวันถ้าเกิดว่าไปเล่นกีฬาใช่ไหมคะ แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
มีอาการเช่นนี้เนี่ยก็แสดงว่าเขาอาจจะมีอาการเริ่มแรกของอาการไหม้แดดอย่างเงี้ย
อ๋
อื
เป็นต้น เพราะฉะนั้นวิธี
ม
อ
การดูแลตัวเองเนี่ยก็คืออย่างที่ว่าค่ะ ก็คือใช้กันแดดก่อนนะ
อืม
ครับ
คะสัก 30 นาทีก่อนจะเล่นกีฬาหรือว่าออกไปตากแดดจัดๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่ามันก็จะมีบางโรคผิวหนังบางอย่างเหมือนกันที่จะไวกับแดด
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าปฏิบัติตัวเองอย่างถูกต้องแล้วทาโลชั่นแล้วทากันแดดแล้วผิวไม่แห้งแล้วยังมีอาการเหล่านั้นอยู่ก็ให้มาพบแพทย์นะคะ
อืมน่าจะ work ที่สุด
ครับหลายคน
ค่ะ
เออ
ที่เห็นไม่ใช่หรอกทาปุ๊บออกแดดปั๊บเลยไง
ใช่ มันยังไม่ทันป้องกันได้เลย
ไม่ทิ้งเวลาเลย สัก5 นาที10 นาทีก็ยังดีนะครับนี่ทาปุ๊บออกปั๊บไม่ใช่
20-30 นาที
ต้อง 20ถึง
เอ
ค่ะพี่ตั้ม
30โอเค
อ
ได้ครับ
ค่ะ
ห้ามน้อยกว่านั้นเออ
ใจร้อนไม่ได้
ค่ะ
นะครับคำถามต่อมาครับ
ค่ะเอาข้อต่อมาค่ะ
ดิฉันต้องนั่งในรถอยู่เป็นประจำเวลาที่ออกเดินทางไปไหนมาไหนตอนกลางวันนะครับคุณ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หมอครับบางครั้งรู้สึกว่าฟิล์มรถเนี่ยไม่สามารถจะป้องกันได้เลยอย่างนี้เนี่ยจะมีวิธีการในการแก้ไขอย่างไรเพราะว่าไม่ค่อยได้ตากแดดตรงๆถ้าเลือกครีมกันแดดควรจะเลือกอย่างไรครับ
อืม
สมมติว่าอยู่แต่ในรถ คืออยู่ในรถเยอะ วิถีชีวิตคนกรุงเทพนะคะ รถติด
อืม
ทีนี้มันก็จะมีอย่างที่เคยเรียนให้ทราบอะค่ะก็คือในส่วนของกระจกเนี่ย
ครับ
กระจกใดก็ตามที่มีความหนาพอสมควรเนี่ย
อืม
จะกันรังสีอัลตราไวโอเลต
ค่ะ
B ได้
ครับ
แต่ไม่สามารถจะกันรังสีอัลตราไวโอเลต
บีอืม
A ได้
อืม
จะต้องมีรถประเภทแพงมากๆค่ะ เช่น 5 ล้านขึ้นไป เขาจะมีกระจกพิเศษที่จะสามารถกันได้ทั้งรังสีอัลตราไวโอเลต
อืม อ
A และอัลตราไวโอเลต B
ืม
ครับ
ถ้าเราไม่ได้มีแบบนั้นนะคะเราก็ควรจะทากันแดด
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือให้เน้นนะคะ
ครับ
เน้นไปที่การกันรังสีอัลตราไวโอเลต A
อื
ครับผม
เลือกตัวที่มี PA เยอะๆหน่อย
ม
บวกบวกบวกอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
เป็นต้นนะคะ
ม
น่าจะเป็นประโยชน์ต้องดูแลด้วย
ซื้อครีมกันแดดง่ายกว่าซื้อรถน่ะ5 ล้านซื้อครีมกันแดดได้ทั้งใช้ได้ทั้งชีวิตอ่ะ
<laughs>
ครับ
ถูกค่ะ
เออนะเอาแบบ
ใช่ใช่
SPF คือมันอย่างที่คุณหมอว่ามันต้องทาให้เป็นนิสัยไปเลยอ่ะคือไม่ต้องคิด
เยอะๆหน่อย
ค่ะ
ครับ
อะไรละให้ทากันแดดเป็นนิสัยไปเลยเลือก SPF ที่เหมาะสมและ PA ที่เหมาะสม
ครับมีติดรถไว้หน่อยก็ไม่เสียหลายนะครับ
นะคะ เออค่ะอ้าวต่อมาค่ะหากเราพักผ่อนน้อยค่ะคุณหมอนอกจากริ้วรอยบนใบหน้าแล้วจะทำให้เราเกิดริ้วรอยบนร่างกายด้วยหรือเปล่าคะถ้ามีเวลานอนน้อยแบบนี้เราควรจะหาตัวช่วยแบบไหนดีคะ
อืม
เอ่อ จริงๆแล้วริ้วรอยมันเกิดได้ทุกที่อะค่ะ <laughs> คือมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ที่หน้าที่ตัวได้หมดนะคะ
ค่ะ ทั้งตัว
ครับ
แน่นอนการพักผ่อนน้อยการรับประทานน้ำน้อยมันก็คล้ายๆกันนะความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์เหมือนขาดความชุ่มชื้นนะคะมันก็จะเห็นในส่วนของริ้วรอยโดยเฉพาะยิ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
fine line เนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะคะก็จริงๆแล้วจะแก้ไขยังไงก็ต้องแก้ให้ตรงจุดคือถ้าเป็นคนที่แบบว่าเครียดง่ายก็พยายามทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นพักผ่อนน้อยจริงๆก็คือต้องพักผ่อนให้มากขึ้น
อืม อืม
ครับ
ใช่
ก็จะแก้ให้ตรงจุดแต่สมมุติว่าโอ้โหไม่สามารถทำด้วยเลยเรื่องภารกิจอะไรต่างๆนานาก็ต้องช่วยทางอ้อมทางอื่นนะคะ
ไม่ได้จริงๆอืม ค่ะ
ครับ
ทากันแดดใช้ครีมบำรุงนะคะ
อืม
ใช้ผลิตภัณฑ์หรือรับประทานอาหารให้เหมาะสม
ค่ะ
ครับอืม
ต้องไปเลือกทางอื่นช่วยอะ
ครับ
ค่ะ
ต้องรักตัวเองนิดนึงน่ะประมาณนั้นน่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ ดูแลให้ถูกวิธีดีกว่าถ้านอนน้อยก็หาเวลานอนซะบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับผมคำถามต่อมาครับคุณหมอถามเรื่องโยคะครับท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ
ถามว่ามีเพื่อนดิฉันบอกว่าหากเราเล่นโยคะเนี่ยจะทำให้สุขภาพผิวดีขึ้นอยากทราบว่าจริงหรือไม่คะแล้วเห็นผลหรือเปล่าอยากไปลองเล่นดูบ้าง
โอเคค่ะคือจริงๆแล้วการออกกำลังกายทุกรูปแบบอะค่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้สุขภาพผิวดีขึ้นนะคะซึ่งหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้ง่ายๆก็คือเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเส้นเลือดมันขยายนะคะ
ครับ
อืม
เส้นหัวใจสูบฉีดเลือดเส้นเลือดขยายก็ขยายไปที่ผิวด้วยแน่นอนมันก็
อ
อืม
เหมือนกับื
ม
มีการให้สารอาหารกับผิวโดยตรงเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยกีฬาทุกอย่างนะคะ โยคะเนี่ยก็ยิ่งเป็นกีฬาที่อยู่ในร่ม
ได้เหงื่อมั้งบางทีเนาะ
<laughs> ใช่ได้เหงื่อมากอยู่ในร่มด้วยไม่โดนมลภาวะไม่
ครับ
ค่ะ
โดนแสงแดดอะไรอย่างอื่นแน่นอนในส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะต้องทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
ออกกำลังกายดีทุกอย่าง
หนูเล่นอย่างนี้คุณหมอโยคะร้อน โยคะร้อนมันจะยิ่งทำให้เรา
อืม
แต่โยคะ
ยิ่งทำให้เราเหี่ยวไหม
ร้อนเนี่ยแอบจะทำให้ผิวแห้งน้องมดค่ะ
เออ น้องก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจะทำให้เราเหี่ยวมากขึ้นไหม
คือมันต่างยังไงครับขอความรู้หน่อยมันจะเล่นเล่นเน้นเหงื่อเลยใช่ไหมหรือยังไง
มันจะอยู่ในอุณหภูมิห้องที่เท่ากับอุณหภูมิร่างกาย
อ๋อไปเล่นในตู้อบอะไรอย่างเงี้ยนะ
37
เหงื่อออกเหมือนโดดลงน้ำเลยอ่ะพี่ตั้มแต่มันจะเหี่ยวนะ
โอ้ อื ม
มันก็จะเหี่ยวเพราะเราขาดน
อืม
ถ้าเกิด
้ำ
ครับ
หนูเล่นแล้วกินน้ำเข้าไปเยอะได้ไหม
แล้วมันก็จะเหี่ยวเพราะว่าอ่ะช่วยอันนั้นก็ช่วยแล้วมันก็จะเหี่ยวเพราะว่ามันร้อนไงคะ
ครับ
น้องมดคือผิวเราก็ไม่ได้ชอบความร้อนตลอดเวลา
อืม ครับ
มันก็จะทำให้แห้ง
อืม เออ
ก็ต้องดูให้ balance หน่อย
ค่ะ ใช่
อาจจะรุนแรงไป
ค่ะ คำถามข้อต่อมาค่ะดิฉันเป็นคนชอบดำน้ำมากเลยต้องเจอทั้งแสงแดดจากทะเลและก็น้ำทะเลที่แบบน้ำเค็มอีกต่างหากนะคะแ
อืม
ค่ะ
ต่ดิฉันใช้ครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของ waterproof ค่ะ
อืม
ทำไมเนี่ยเวลากลับมาจากทะเลทุกครั้งก็ยังเกิดปัญหาผิวคล้ำอยู่เสมออีกทั้งนั้นที่ใช้ครีมกันแดด waterproof แล้วดิฉันกังวลมากเลยเพราะว่านอกจากผิวคล้ำแล้วยังรู้สึกว่ากร้านขึ้นอีกด้วย
โอเคค่ะอันนี้ก็ต้องแบ่งเป็น2ปัจจัยนะคะในการ
อืม
ค่ะ
วิเคราะห์ปัญหานี้อันดับแรกก็คือ waterproof ที่ท่านนี้ใช้เป็น waterproof จริงขนาดไหน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
มีจริงด้วยเหรอคุณหมอ
อืม
การที่ครีมตัวหนึ่งจะทดสอบว่าเป็น waterproof จริงๆเนี่ยเขาต้อง test โดยการที่เอาขึ้นคนคนนั้นเนี่ยทาครีมขึ้นและลงน้ำ3รอบ
อืม
แล้วก็มาวัดว่า
อืม
SPF ยังคงเดิม PA ยังคงเดิมอย่างนั้นคือ
ครับ
waterproof จริงนะคะ
แล้วเราเขียนถ้าเกิดสินค้าที่เขียนว่า waterproof เราเชื่อได้ไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ก็พูดยากนะครับพูดยาก
อ๋อ
เหมือนกันเราก็คงไม่สามารถไปวิจารณ์ได้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าการ
เอาตายละ
test ของแต่ละที่
แต่ละคนอ
มันจะมีมาตรฐานขนาดไหน
ื ม
อืม
อันที่สองเนี่ยก็คือต่อให้การทากันแดดเต็มที่ก็จริงแต่ว่าถ้าไปโดนแดดเยอะสักขนาดนั้นเนี่ย
แช่น้ำอ่ะ
แช่น้ำเนี่ยยังไงแล้วก็แช่นานๆเนี่ยมันก็ยิ่งเสียกว่าการฉะขึ้นฉะลง3รอบนึกออกไหมคะถ้าแช่เป็นแบบครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงมันก็คงมีการหลุดออกไปบ้างละนะแล้วก็อยู่กลางแจ้งเช่นนั้นตลอดเวลาเป็นเวลายาวนานต่อเนื่องเนี่ยมันก็มีการไหม้แดดมีการ
ครับผม
ค่ะ
tanning อยู่ละนะคะมีทั้ง
อืม
burn มีทั้ง tan
อืม
การที่มีทั้ง burn มีทั้ง tan ก็ย่อมทำให้ผิวแสบแล้วก็ดูกร้านอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วจะทำยังไงได้บ้างอะคะคุณหมอ
อืม
ก็ทากันแดดก็ดีที่สุดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
ครับ
คือ
พอขึ้นมาปุ๊บก็ทาพวก after sun aloe vera อะไรก็ได้แล้ว
อื
ครับ
ม
ก็ครีมบำรุงโปะเต็มที่
ก่อนหน้าจะลงไปอีกก็ทากันแดดอีกทาซ้ำไป
ใช่ใช่ใช่
ทาไปเรื่อย
ใช่
ส่วนการเรื่องดูแลคุณภาพตัวสินค้านี่ก็ต้องพึ่งแล้วล่ะว่าเขามีมาตรฐานอะไรเรื่องแบรนด์เรื่องอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
ๆเออ
ก็ว่ากันไปเพราะพูดยากจริงๆเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
พูดยากพูดยากเออนะคะอ่ะคุณหมอคะมดมีคำถามคือเคยได้ยินมาเขาบอกว่ามันจะมียาที่รับประทานเข้าไป
นะครับอืมครับ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะไปโดนแดด
อ่า
แล้วก็ทานต่อเนื่องเลยนะหลังจากโดนแดดกลับมาก็ยังทานอยู่แล้วจะไม่ดำ
อืม
อืม
มีเหรอคะคุณหมอ
อืม
ถามว่ามีไหมมีน้องมดมันมียา
ครับ
อ๋อ
ที่ยับยั้งการสร้างเม็ดสีได
เป็นยารับประทาน้
เป็นยารับประทานค่ะมีหลายๆตัวด้วยแหละจริงๆเราไม่ได้มี
นะครับอืม
รอ
ตัวเดียวซึ่งบางครั้งบางคราวถ้าเกิดว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะคะ
ครับ
เป็นคนปกติทุกสิ่งอย่างก็อาจจะลองรับประทานช่วงที่จะไปทะเลอย่างเงี้ยสัก 2-3 วันก็ไม่น่าจะมีความเสียหายอะไรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้ง
อืม อืม
อืม
นั้นเนี่ยก็จะต้อง1ไม่ทานต่อเนื่องมาก2ก็ต้องมั่นใจว่าเราสุขภาพแข็งแรงจริงๆมันจะไม่มีผลข้างเคียงจากยาแล้วแน่นอนยาทุกตัวถ้าแพ้ก็แพ้ได้หมดนะคะ
อืม อืม
ครับ
เพราะว่ามดเห็นเขาแบบ
อืม
แชทเชิดกันในแบบว่าโซเชียลมีเดียว่าเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องแบบดำอีกต่อไปแล้วไม่ต้องพึ่งกันแดดอีกต่อไปไม่ต้องพึ่งสินค้า
เหรอ
ความสวยความ
พี่ดำ
อันนั้นน่ะเป็นความ
งาม
อืม
คิดที่ผิดค่ะเพราะยังไงแล้วเนี่ย
อ๋อบอกว่าเนี่ยให้มาซื้อยากินอย่างเงี้ยมดก็เลยบอกว่า
<laughs>
เอ๊ะมันใช่เหรอแล้วถ้าคือยาตัวนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะหรือว่าจริงๆแล้วเขารักษาโรคอื่น
คือ นึกออกไหมคะมันยับยั้งการสร้างเม็ดสี
อ๋อ
มันไม่ได้ป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลต
ครับ
เพราะฉะนั้นการไหม้แดดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังต้องเกิดขึ้นได
แสงก็ยังโดนเราอยู่ด
้ แสงก็ยังโดนเราอยู่ดีอนุมูลอิสระก็ยังโดนเราอยู่ดี
ีอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ต้านอนุมูลอิสระแต่อันใดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะยังไง
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ควรจะต้องป้องกันด้วยวิธีการอื่นด้วย
อื
ยาทุกตัวมันไม่ได้ปลอดภัยหรอกค่ะที่ตั้มน้องมดก็คือ
ม ครับ ครับ
อืม
จะต้องระมัดระวังอะค่ะในการรับประทานจริงๆแล้วเนี่ยยาในตระกูลสร้างความขาวเนี่ยอย่างที่น้องมดพูดอะค่ะมันจะเป็นเหมือนกับความบังเอิญที่เราเจอว่ามันขาวขึ้นซะมากกว่า
ค่ะ อืม
คือเหมือนกับไปใช้รักษาโรคอื่นแต่ดันขาวขึ้นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยาก็คือยานะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คะถ้าไม่ได้มีความจำเป็นจริงๆก็อย่ารับประทานเลย
ครับ ครับ แต่ฟังดูแล้วเหมือนจะอันตรายมากกว่านะเขาหาซื้อได้ทั่วไปเหรอครับคุณหมอไม่น่าจะใช่นะ
ไม่นะคะไม่น่านะคะมัน
เขาเขียนว่าร้านขายยามีคุณหมอหนู
อ๋อ
เห
อ่าน
จริงเห
รอ
เจอ
รอคะอ๋อ
เออ
เขาแบบแชร์กันเหมือนประมาณว่าเนี่ยบอกชื่อตัวยาเลยนะ
เออ เออ
อืม
ไปซื้อเลยที่ร้านขายยามีอย่างเงี้ยแบบอ่านแล้วแบบ
อื ม
คุณพระน่ากลัวจัง
ต้อง
แต่
เลย
ระวังต้อง
เมืองไทย
อ่ะ
ระวัง
เป็นอย่างนี้แหละค่ะคือแบบว่าร้านขายยา
ครับ ครับ
ขายของได้เยอะเกินไปหน่อย
อ๋อ
ครับ
คือถ้าต่างประเทศเนี่ยจะต้องมี prescription คือหมอจะต้องเขียนจริงๆ
ต้องหมอต้องสั่งก่อนใช่
ฟังแล้วน่า
ถึงจะไป
จริง
กลัวนะพี่ตั้มแล้วทุกคนก็เข้าไปแบบว่าคือพอพูดเรื่องความขาวเนี่ยคนไทยเนี่ยแบบโอ้โ
ซื้อได้ ค่ะ
สื่อสมัยใหม่ไปเร็วด้วย
ห
อ่าใช่
ปากต่อปากเร็วมากปื๊บ
ใช่
ใช่โซเชียลมีเดียอะไรต่างๆกระจาย
เดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังนะคะต้อง
ไปหมด
ครับ
ดูแลแล้วก็ป้องกันแสงแดดเป็นพื้นฐานอยู่แล้วทุกวันนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราได้รับความรู้อย่างมากเลยทีเดียวเกี่ยวกับการดูแลริ้วรอยโดยเฉพาะริ้วรอยบนร่างกายที่คนเราเนี่ยมักจะละเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณคุณหมอดิวค่ะแพทย์หญิงกุมุนาจันทร์ประภาพค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
หมอดิวขอบคุณมากนะ
สวัสดีค่ะน้องมด
ะ
ครับครับผม
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
คุณผู้ชมยังอยู่กับเรานะคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันเรื่องผลิตภัณฑ์ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สักครู่เดียวครับ